เสียงก้องมาจากความมืดมิด ไพเราะแต่แฝงความเย็นเยียบจนขนลุก ยิ่งไปกว่านั้นคือกลิ่นอายประหลาดที่โชยมา ลอยปะปนกับละอองหมอกจางๆ ที่ปกคลุมผืนดินแห่งนี้ ให้ดูราวกับดินแดนเร้นลับ ผมชื่อมหะหมัด เป็นคนในพื้นที่ชายแดนใต้ ที่ซึ่งตำนานบทเก่าแก่ถูกเล่าขานต่อกันมาเนิ่นนาน แต่ตำนานที่ผมกำลังจะเล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า มันคือความจริงที่เคยเกิดขึ้นจริง ที่นี่ชายแดนใต้ เรามีเรื่องเล่ามากมาย แต่ไม่มีเรื่องไหนน่าขนลุกเท่าเรื่องราวของทุ่งลับแห่งนี้ มันเริ่มต้นเมื่อประมาณ 20 ปีก่อน มีกลุ่มวัยรุ่นจากหมู่บ้านใกล้เคียง อยากหาเรื่องท้าทายความกลัว ด้วยการเข้าไปสำรวจในป่าลึก ที่ซึ่งคนเฒ่าคนแก่สั่งห้ามเด็ดขาด พวกเขาเข้าไป 3 คน ชื่อ ตะโละ บาโง และมะแอ เล่ากันว่าวันนั้นฟ้าครึ้มผิดปกติ ท้องฟ้าก็มีสีม่วงเข้ม เสียงนกร้องก็เงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวที่พัดผ่านยอดไม้ เหมือนกำลังเตือนอะไรบางอย่าง พวกเขาไม่สนใจ กลับเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ตามเส้นทางที่ไม่มีใครเคยย่ำ 2 วันต่อมา มีเพียงตะโละคนเดียวที่กลับออกมา สภาพสะบักสะบอม ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกโพลง เขาไม่พูดอะไรเลย เอาแต่นั่งสั่นงันงก ชาวบ้านพยายามถามไถ่ แต่เขาก็เอาแต่นั่งมองไปที่ว่างเปล่า เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็น ในที่สุดเขาก็เล่าออกมาเป็นประโยคสั้นๆ ด้วยเสียงแหบพร่า พวกมันตามมา ชาวบ้านรวมตัวกันออกตามหาบาโงกับมะแอ แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆ มีเพียงข้าวของบางส่วนที่ตกอยู่ตามทาง แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ รอยเท้าที่แปลกประหลาดปรากฏอยู่รอบๆรอยเท้าของทั้งสองคน มันไม่ใช่รอยเท้าของมนุษย์ และก็ไม่ใช่รอยเท้าของสัตว์ป่าที่รู้จัก มันมีลักษณะยาวเรียว และดูเหมือนจะลอยเหนือผืนดินเล็กน้อย คืนนั้นเอง เสียงร้องโหยหวนก็ดังมาจากทุ่งลับนั้น มันไม่ใช่เสียงคน มันไม่ใช่เสียงสัตว์ป่า มันคือเสียงประหลาดที่ฟังแล้วเหมือนกับเสียงของความทรมานอันแสนสาหัส ชาวบ้านต่างปิดบ้านเงียบ ไม่กล้าแม้แต่จะชายตามองออกไปนอกหน้าต่าง วันรุ่งขึ้น เมื่อความกล้าเริ่มกลับคืนมา กลุ่มชาวบ้านส่วนหนึ่งก็ตัดสินใจเดินหน้าเข้าไปยังทุ่งลับอีกครั้ง พวกเขาหวังว่าจะได้พบกับบาโงกับมะแอ แต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับทำให้ทุกคนต้องผงะ กลางทุ่งนั้นมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน มันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และที่น่าขนลุกคือ ตามกิ่งก้านของมันมีวัตถุสีขาวคล้ายใยแมงมุมห้อยระโยงระยาง และเมื่อมองดูใกล้ๆ วัตถุเหล่านั้นคือเส้นผมจำนวนมหาศาลพันเกี่ยวกันแน่น และเมื่อลมพัดผ่าน พวกเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ดังออกมาจากต้นไม้นั้น เป็นเสียงที่คุ้นเคย เสียงของบาโงกับมะแอ ชาวบ้านวิ่งหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิต ไม่มีใครกล้าหันกลับไปมอง นับแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้าไปในทุ่งลับอีกเลย แม้แต่ตะโละเองก็เสียสติไปในที่สุด เขาจะนั่งมองไปยังทิศของทุ่งลับ และพึมพำคำเดิมซ้ำๆ พวกมันตามมา และทุกคืนเมื่อลมพัดแรง เสียงกระซิบแผ่วเบาก็จะลอยตามลมมา จากทุ่งลับมาสู่หมู่บ้านชายแดนใต้